ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมมินิโวนั่นเองเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับ map parkour นะครับท่านผู้ชม parkour ที่ของเต็มตัวผมหมดเลย ผมจะมีคนกินด้วยเนี่ยแต่แรกก็จะเป็นแต่อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปเริ่มกันเลยแบบ easy แล้วก็ตายแต่มันสูงเกินไปกลับมาเริ่มกันใหม่ โดดแล้วก็โดด โดดตายอีกแล้ว จะตายอีกแล้วเนี่ย parkour ง่ายๆแค่นี้ยังจะตายได้เนี่ยตายได้อีกตายอีกรอบ ด่านแรกก็จะไม่รอดละ ต้อง parkour แบบจริงจังตายแล้ว ด่านแรกก็จะโดดแบบจริงจังไปเลย น่าจะเป็นแบบ parkour ที่น่าจะนาน แล้วก็ตายอีกแล้วด่านที่สองก็เขาไม่น่าจะทำอะไรยากแต่แค่โดดกลางเฉย ด่านนี้ก็ง่ายๆ easy easy มันรู้เรื่อง ต้องเอาประตูดีกว่า มันคือบั๊กโดดขึ้นไม่ได้ มันก็บั๊กมันไม่มีทางโดดขึ้นไปได้หรอกครับ อู้ เยอะเฉยเลยโอเคผมรู้วิธีละ นี่โดดข้างๆ มันก็จะขึ้น แล้วก็ขึ้น เดี๋ยวมันไม่ขึ้น ขึ้นไปสิ โอเคผ่านไปอีกรอบผ่านไปอีกด่าน ไม่ใช่รอบโอเคแต่มันมีให้เลือกถึง3ระดับนะครับท่านผู้ชม ไปทางนี้ทางนี้มันยากเกินไป เห็นไหมท่านผู้ชมโห เรื่องโอเคผมมีวิธีแล้ว แล้วก็ตายเรือเกินลูกไปนี่ เอา เฮ้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมมันตก แล้วผมจะตายได้ไงเนี่ยในเมื่อผมไม่มีทางตายนะครับท่านผู้ชมแมปบันบ้าก็ต้องไปเริ่มใหม่ โอเคแล้วกลับมาอีกรอบนะครับท่านผู้ชม เอาละผมไม่อยากตกลงไปตายอีกรอบแต่เมื่อกี้มันเห็นแล้วแวบๆตกลงไปแล้วตายเลยไม่รู้ว่าแล้วผมจะขึ้นไปได้ไงเนี่ยแหละคุณเห็นนั่นไหมเห็นนั่นไหมผมก็ชนะได้เลยเอ๋ไม่ชนะหรอกยังต้องไปทางนี้ครับนี่แล้วก็ลงไปเลยหรือว่าผมมาผิดทางง่ายขนาดนี้เลยเหรอแค่โดดลงมาสงสัยเขาน่าจะลืมตอนนี้ก็ง่ายๆโดดแค่บล็อกเดียวบล็อกเดียวบล็อกเดียวแล้วก็บล็อกเดียว ตอนนี้ก็ง่ายๆนะแต่ถ้าลงอย่างนี้ก็จะบาดเจ็บ ใช่บาดเจ็บลดไป20ปากัวปากัวแล้วก็ปากัวแล้วก็ไป save นี่คือด่านที่7นี่อะไรเนี่ยยังเชิงหรือว่าแปดอะไรอ่านไม่ออกครับอ๋อมันน่าจะเป็นก็แปลว่าอันนี้ง่ายอันนี้ยากผมถามมาว่าอันนี้ใครจะผ่านได้ ผ่านไม่ได้แน่ต้องมีแต่บันไดเลยแหละไม่มีใครผ่านได้ก็มีแต่ผมคนนี้ไงต้นเหตุเสียงที่เมื่อกี้ ด่านที่9 ง่ายง่ายเกินไปนี่อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแล้วผมจะอ่านทำไมเนี่ย ไปเลยบาปเจ็ดบาปเจ็บลดไป20อะไรเนี่ยน่าจะขี้เกียจโอ้โหเดี๋ยว save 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 มันจะเป็นจบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม ปะ ตายเสือผมต้องรีบโดดไปแล้วแหละท่านผู้ชม ต้องโดดโดดโดดโอเคครับน่าจะรอดแล้วแหละเนี่ยรอดละด่านนี้ ด่านที่12ครับโอเคน่าจะอีกยาวไกล แต่ไม่เป็นไรก็โดดโดดโดดครับไม่มีวันตกแน่ถ้ากดชิปที่13อะไรก็ไม่รู้แต่น่าจะเป็นบล็อกล่องหนใช่จริงเด้อน่าจะยากโอเคไม่ยากละไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแล้วก็ เฮ้ย โดดไปได้ดิเสียเวลาทำไมเนี่ยโหเดินเดินถึงอ๋อยังโอเคกด save นี่อะไรเนี่ยโอเคเลเวล14เป็นรถละรถอะไรไม่รู้นะครับมันจะเป็นปากัวง่ายๆ easy easy เลเวล15รึบรึบ รึบรึบ กด save คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ReeKung ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมจะเต็มแล้วเนี่ยเวล16อยู่เลยเนี่ยเดี๋ยว EP หน้ามาเล่นต่อนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมมินูนั่นกับ